วันนี้นะครับจะมาแนะนำนะครับแล้วก็มาปอกส้มโอให้ดูวิธีการเลือกส้มโอเป็นยังไงการดูว่ามันจะอร่อยไม่อร่อยเป็นยังไงนะครับก็จะมาทำให้ดูด้วยนะครับนี่นะครับเป็นส้มโอของเราเองเป็นส้มโอของฟาร์มนะครับฟาร์มเพชรล้านนานะครับอยู่ที่อำเภอแจ้ห่มจังหวัดลำปางนะครับนี่เลยครับเป็นส้มโอขาวน้ำผึ้งนะครับอย่างนี้นะครับก็วิธีการเลือกนะครับก็คือเลือกลูกที่มัน แป้นๆนะก็เรียกแป้นๆนะก็คือโดยปกติเนี่ยส้มโอนะครับที่จะอร่อยนะครับหนึ่งคือหนัก มันต้องหนักอยู่แล้วนะครับเพราะว่าน้ำมันเยอะไม่ถ้าน้ำมันน้อยเนี่ยหมายความว่ามันก็จะมีตัวฟ้ามหรือว่าตัวที่มันฝ่อนะครับที่หัวจุกของมันนะครับ ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เราจะต้องดูอันแรกเลยนะครับคือจะต้องไม่มีหัวจุกขึ้นมา ถ้ามันมีหัวจุกขึ้นมาเนี่ยหมายความว่ามันจะมีโอกาสนะครับที่มัน จะฟ้ามได้นะครับแล้วก็ดูนะครับว่าสุกหรือยังแก่หรือยังนะครับให้ดูตรง ผิวครับผิวของส้มโอนะครับจะมีรอยเขาเรียกว่ามีแตกเขาเรียกว่าตัว น้ำมันนะครับตัวน้ำมันเนี่ยมันจะห่างผิวของมันนะครับมันก็จะห่างแล้วก็ตัวก้นมันอ่ะ ดูก้นมันนะครับ ก้นตรงเนี้ยมันจะมีรอยบุ๋มลงไปก็คือเขาเริ่มเขาแก่แล้วเหมาะสมในการเก็บเกี่ยวมารับประทานได้แล้วนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะก็จะ น้ำหนักของมันก็ถ้าลูกเนี้ยประมาณ 1.2 กิโลนะครับไม่เกิน 1.5 กิโลนะครับก็เป็นสิ่งที่เราคัดขายโดยปกตินะครับผิวข้างนอกก็จะต้องไม่มีรอยช้ำ ไม่มีรอยบุบอะไรเงี้ยถ้าเป็นรอยอย่างนี้ก็คือเป็นแผลแห้งอยู่แล้วเนี่ยก็สามารถที่จะทานได้ไม่ได้มีผลอะไรนะครับอย่างนี้เรามาดูนะครับว่าข้างในเป็นยังไงเนาะโอเค นี่นะครับเราก็ปอกที่จุกมันก่อนเนาะ เอาจุกมันออกก่อน โอเค เสร็จแล้วนะครับเราก็หั่นแบบนี้นะครับ ก็คือทำให้มันเป็นรอยบ้างแบบนี้นะครับ ก็น่าจะปอกกันได้อยู่แล้วเนาะแต่ว่าผมก็กลัวว่าหลายๆท่านบอกว่าเอ้ยซื้อส้มโอไปแล้วปอกไม่เป็นซื้อส้มโอไปแล้วปอกยากก็บอกว่ามันไม่ยากอย่างที่คิดนะครับผมก็ไม่แน่ใจว่าทำไมถึงคิดว่ามันยากนะครับ นี่โอเค บ้างเป็นอย่างนี้นะครับเป็นแว่นๆออกมานะครับแล้วก็ จิกมันลงไปนะครับ แล้วก็ฉีกมันออกมานี่ อย่างนี้เลยก็ปอกเปลือกข้างในปอกเปลือกข้างนอกมันออกก่อนนะครับ ตอนเด็กๆเราก็จะทำเป็นหมวกใช่ไหมผมไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆเคยเล่นไหมนะเอาเปลือกส้มโอที่มันบอกแบบนี้แล้วเอามาสวมที่ หัว <laughs> ก็เอามาแกล้งกันสนุกดีนะครับอันนั้นตอนเด็กๆนะแต่ตอนนี้แก่แล้วคงไม่เล่นเนาะ <laughs> ข้างในนะครับก็จะเป็นแบบนี้เนาะก็จะเป็นชานของมันนะครับก็ ปอกตัวชานที่มันจะเป็นเหลือเปลือกอยู่นิดนึงออกไปก่อนนะครับ โอเค ออกจานมันออกไปก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็ แบบมันออกมาเลยนะครับ ก็มันแล้วแต่ว่าเราจะปอกเอากินหรือปอกเอาสวย ถ้าเราปอกเอาสวยเนี่ยก็ต้องปราณีตกับมันหน่อย เพราะว่าเราก็จะเอาไปขายต่อเป็นแพ็คเป็นขายในห้างแพ็คละ100อะไรเงี้ยนะ ผมจริงๆผมก็มีขายอยู่นะครับในห้างเซ็นทรัล หลายๆที่นะครับ นี่นะครับ ก็จะออกมานะครับเป็นแบบนี้เนาะ เนี่ย เห็นไหมเนี่ยก็จะเห็นได้ว่านะครับ ผิวมันก็ไอตัวเนื้อก็จะแน่นๆสีขาวแบบนี้นะครับก็จะมีเม็ดบ้างอยู่ตรงกลางนะครับ แล้วก็ รสชาติถ้าเป็นส้มโอสีขาวแบบนี้นะครับก็เรียกขาวน้ำผึ้งขาวใหญ่หรือว่าขาวแตงกวานะครับ ข้างในก็จะเป็นขาวสีออกเหลืองๆสีน้ำผึ้งแบบนี้นะครับ อ่ะ โอเคนี่ครับนี่เลยเห็นไหม นะ บอกเลยนะครับแบบนี้อร่อยมากนะครับ อร่อยจริง แล้วก็ ส้มโอเรา ปลูกโดยระบบ อินทรีย์คือแม้กระทั่งปุ๋ยเคมีเราก็ไม่ได้ใส่นะครับ ฟาร์มของเราใช้ระบบเป็นแบบใช้ปุ๋ยเป็นปุ๋ยคอก ปุ๋ยหมักนะครับสำหรับ ในการทำให้รสชาติดีนะครับ ก็จะมีสูตรเคล็ดลับของเราเองนะครับ แต่ก็ไม่ได้ใส่ปุ๋ยเคมี 100% รวมถึงไม่มีการใช้ ยาปราบศัตรูพืชนะครับ ไม่มีเลยนะครับ เห็นไหม อย่างนี้นะครับลูกหนึ่งเนี่ยครับ ก็จริงๆก็ทานได้2 ถึง 3 คนเลยทีเดียว มื้อหนึ่งก็กินสัก ลูกหนึ่ง <laughs> ผมก็กินประมาณนั้นช่วยอะไรบ้างส้มโอช่วยอะไรบ้าง ที่สำคัญเลยกากใยสูง กากใยสูงหมายความว่าช่วยในการขับถ่าย แล้วพอกินส้มโอทานส้มโอเนี่ยเนื่องจากส้มโอเป็นพืชที่มีน้ำเยอะ ดังนั้นเนี่ยเราก็จะได้เรื่องของกากใยนะครับ แล้วก็เรื่องของการขับถ่ายที่ดีมากๆ เพื่อนๆท่านไหนนะครับ มีปัญหาเรื่องของการขับถ่ายนะครับ แนะนำเลยครับ ทานส้มโอเนี่ยช่วยเรื่องของการขับถ่ายได้นะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือผู้ที่อาจจะมีน้ำตาลสูงเขาเรียกว่าน้ำตาลสะสมอาจจะสูงนู่นนี่นั่นเนี่ย ส้มโอเนี่ยเป็นผลไม้หนึ่งนะครับที่ ในวงการแพทย์เขาแนะนำสำหรับ อร่อย <laughs> ในการให้ ผู้ป่วยเบาหวานสามารถทานได้ เพราะว่าเป็น น้ำตาลฟรุกโทสนะครับ แล้วก็จะมีวิตามินมีเกลือแร่ เยอะด้วยแล้วก็ที่สำคัญคือของเราปลอดสารเคมี 100% นะครับแล้วก็ ต้องบอกว่าส้มโอเป็นผลไม้ที่ต้องปลอกก่อนถึงจะรู้ข้างในใช่ไหมเราก็คัดเลือกอย่างดีที่สุดเลยแหละ ก่อนส่งให้ลูกค้านะครับแต่อย่างไรก็ตามถ้ามันมีฝ้ามหรือว่ามันมีแผลมีอะไรข้างในซึ่งเราไม่เห็น เราก็รับประกัน 100% นะครับถ้าแบบแบบปอกแล้วนะ มันข้างในมันเสียเราก็สามารถที่จะแจ้งกลับมาได้เลยนะครับเพราะว่าเราเป็นเจ้าของสวนโดยตรงไม่ต้องกลัวนะว่าจะเกรงใจไม่เป็นไรครับเพราะเราปลูกเองนะครับเราปลูกเองนะครับ เราปลูกเองปลูก ของเรามีอยู่สัก200กว่าต้น200เกือบ300ต้นนะครับในฟาร์มเรา นะครับแล้วก็ขายก็มีขายในห้างท็อปบ้างในบางเวลาในบางครั้งนะครับแล้วก็จะมีขายในออนไลน์นะครับซึ่งเราก็ขายออนไลน์เป็นประจำของเราอยู่แล้วนะครับในแอปพลิเคชันต่างๆก็ลองเข้าไปดูได้เลยครับแล้วก็สามารถทักเข้ามาส่วนตัวก็ได้ แล้วก็ ทักถามราคาคือบอกราคาเลยก็คือถ้าเป็น4ลูกแบบนี้นะ น้ำหนัก 1.2 ถึง 1.5 กิโลเนี่ยรวมส่งแล้วนะ399 บาทก็คือตกประมาณลูกละ100นะ รวมส่งรวมอะไรได้ทุกอย่างแล้ว ก็ไปถึงหน้าบ้านได้เลยนะครับแล้วก็ถ้ามีปัญหาไงก็แจ้งกลับมาได้เลยครับเราก็ รับประกันความพึงพอใจอยู่แล้วนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกเราเป็นชาวสวนเองครับ ไม่ได้ไปซื้อมาขายไม่ได้ไปโป๊ใครมาขายเพราะเนี่ยรับประกัน ความพึงพอใจได้ 100% จริงๆนะครับ โอเค ก็ลูกหนึ่ง อันนี้ นี่เราปอกไปครึ่งลูกไปเสี้ยวลูกละ มันก็แล้วแต่นะครับว่าถ้าเราจะต้องการปอกขายเราก็หาถาดใช่ไหมครับหาถาดมาใส่แล้วก็แรปด้วยพลาสติกแล้วก็ขายแพ็คละ100ลูกหนึ่งจริงก็ได้อยู่2แพ็คนะจริงๆก็ได้กำไรอยู่แล้วนะแต่ก็เราก็ไม่ได้หวังว่าจะเอาไปขายต่อจริงๆเราก็อยากให้ทุกคนเอาไปรับประทานเองเพราะว่าเราตั้งใจจริงๆที่จะส่งถึงมือของผู้บริโภคโดยตรงตั้งใจของฟาร์มเราครับก็คือตั้งใจที่จะขายสินค้าหรือขายผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรผลไม้หรือถั่วหรืออะไรก็ตามให้ถึงมือผู้บริโภคโดยที่เรารับประกันสินค้าจากฟาร์มโดยตรงนะครับแล้วก็ส่งมอบสิ่งที่ดีต่อสุขภาพให้กับ คุณลูกค้าหรือถึงมือผู้บริโภคโดยตรงทุกคนนะครับเพราะนี้ไม่ต้องกังวลว่าเราจะโกงไม่ต้องกังวลว่าเราจะหนีไปไหนเพราะคนก็รู้จักฟาร์มอยู่แล้วสามารถ search ชื่อฟาร์มได้เลยนะครับ ฟาร์มเกษตรอินทรีย์เพชรล้านนานะครับอยู่ที่อำเภอแจ้ห่มจังหวัดลำปางนะครับก็เราก็หวังว่าทุกคนจะได้ชิมได้ลิ้มลองสินค้าดีๆจากฟาร์มของเรานะครับก็ประมาณนี้ก็เดี๋ยวผมแกะต่อเนาะแต่ไม่มีอะไรก็คือเราตั้งใจที่จะบอกเพื่อนๆทุกคนนะครับว่าเรามีส้มโอพร้อมที่จะขายพร้อมที่จะให้คุณลูกค้าได้สั่งซื้อได้ แล้วนะครับแบบนี้นะครับก็คืออาจจะปอกไม่สวยนะครับแต่บอกว่ารับประกันคุณภาพอร่อยแน่นอนครับนี่ อร่อยจริงๆครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหน อยากที่จะได้ผลไม้ที่ดีแล้วก็ดีต่อสุขภาพนะครับก็สามารถที่จะทักเข้ามาได้เลยนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย